ทีนี้มาดูนะคะสำหรับอีกคนหนึ่งที่ยังคงเกาะกระแสแล้วก็แน่นอนค่ะว่าถูกวิพากษ์วิจารณ์ขรมเลยนะคะในโลกออนไลน์คนคนนั้นก็คือนายสมชัยกตัญญุตานันท์หรือว่าชัยราชวัฒน์นะคะเป็นนักเขียนการ์ตูนิสต์นะคะ อ่ะขออภัยนะคะอีกอ่ะอีกท่านหนึ่งนะคะขออภัยมาดูทางด้านของนาย
อันนี้แอร์เอเชีย
อ่าใช่แอร์เอเชียเนี่ยเป็นประเด็นสำหรับคำพูด ซี เอฟ ไอ ที ซี ฟิต เนี่ยค่ะจริงๆแล้วเนี่ยเขานึกว่าเป็นผู้ช่วยนักบินคนนั้นเป็นคนพูดแต่จริงๆแล้วหม่งโลกเนี่ยคือเป็นนักเรียนการบินของแอร์เอเชียนะคะสายการบินอีกสายการบินหนึ่งนะคะนายทัศพลแบเลเวลนะคะประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายการบินไทยแอร์เอเชียออกมายอมรับนะคะว่าผู้พิมพ์ข้อความ ซี ฟิต นะคะหรือว่า ซี เอฟ ไอ ที เนี่ยค่ะพาดพิงอดีตนายกรัฐมนตรีเป็นนักบินฝึกหัดของสายการบินไทยแอร์เอเชียแต่ว่ายังไม่ได้มีการบรรจุนะคะเบื้องต้นก็ได้มีการตักเตือนแล้วก็สั่งพักการฝึกหัดนักบินพร้อมสั่งประเมินเหตุการณ์ว่าเกิดจากความคึกคะนองวุฒิภาวะหรือเจตนาคาดผลการประเมินจะแล้วเสร็จนะคะคาดว่าผลการประเมินจะแล้วเสร็จเนี่ยในสองสัปดาห์หากพบว่ามีเจตนาจะสั่งให้สอบเข้าเป็นนักบินฝึกหัดใหม่เลย แล้วก็ยอมรับนะคะว่ากฎหมายไม่ครอบคลุมถึงกรณีการใช้โซเชียลมีเดียในการโพสต์ข้อความที่เป็นอันตรายและสร้างความรู้สึกไม่ปลอดภัยกับผู้โดยสารขึ้นอยู่กับจริยธรรมของผู้ใช้สื่อ เบื้องต้นได้มีการติดต่อไปยังนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรเพื่อขอโทษต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วแต่ยังไม่ได้ทำหนังสือชี้แจงเป็นทางการต่อสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยหรือว่ากพท ก่อนหน้านี้ค่ะสายการบินไทยแอร์เอเชียนะคะก็ได้บรรจุหลักสูตรปฐมนิเทศการใช้โซเชียลมีเดียอย่างเหมาะสมในกลุ่มนักบินที่ได้รับการบรรจุด้วยนะคะแต่หลังจากนี้จะบรรจุหลักสูตรดังกล่าวในกลุ่มนักบินฝึกหัดไปด้วยเพิ่มหลักสูตรอีกกลุ่มหนึ่งด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของสายการบินนกแอร์นะคะ ระบุว่าขณะนี้เนี่ยอยู่ระหว่างการสอบสวนข้อเท็จจริงเพื่อดำเนินการอย่างเหมาะสมแล้วก็เป็นธรรมพร้อมกับยืนยันถึงมาตรฐานความปลอดภัยในระดับสากลเพื่อสร้างความเชื่อมั่นแก่ผู้โดยสาร ส่วนนางสาวยิ่งลักษณ์ก็แสดงความเข้าใจแล้วก็ยอมรับการขอโทษจากสายการบินเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ก่อนหน้านี้เรืออากาศโทนรหัสนะคะพลอยใหญ่เป็นรองประธานเจ้าหน้าที่บริหารฝ่ายปฏิบัติการสายการบินนกแอร์ก็ระบุเบื้องต้นว่าได้มีการสั่งพัก การบินนักบินผู้ช่วย หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นะคะโดยพบว่าไม่มีเจตนาร้ายหรือเกี่ยวข้องกันทางการเมืองแต่เป็นการพูดคุยในกลุ่มเพื่อนนักบินด้วยความคึกคะนอง
พักงาน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์
อืม
เท่านั้นเองนะคะ
อืม
อืม
ค่ะ
นะคะ
นะคะ
เปลี่ยนนามสกุลแล้วนะ
ค่ะ เป็นอะไรนะคะ
อ๋อ ไม่เกี่ยวกัน
อ๋อไม่เกี่ยวกันค่ะ
<laughs>